นะครับนักเรียนเจอกับคลิปเจอกับครูคลิปที่สองนะครับ เมื่อเมื่อคลิปแรกนะครับเราได้เรียนเกี่ยวกับตัวโน้ตดนตรีสากลนะครับในคลิปในคลิปที่สองนะครับนักเรียนก็จะได้รู้จักกับบรรทัดห้าเส้นนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับบรรทัดห้าเส้นตรงนี้นะครับ บรรทัดห้าเส้นนะครับไว้สำหรับ บันทึกตัวโน้ตนะครับ ตามระดับเสียงสูงต่ำ บรรทัดห้าเส้นนะครับอาจจะมีสี่ช่องนะครับ แต่ละช่องก็จะ มีระยะ ห่างเท่าๆกันนะครับตามภาพนะครับ เรามาดูนะครับ มีห้าเส้นเนี่ย ค่าเส้นที่หนึ่งนะครับ เส้นที่สองเส้นที่สามเส้นที่สี่เส้นที่ห้าห้าเส้น นี้มีระหว่างระหว่างเส้นนะครับในช่องก็นับเป็นช่องนะครับมีสี่ช่องนะ มีช่องที่หนึ่ง ช่องที่สอง ช่องที่สาม ช่องที่สี่นะครับ บรรทัดห้าเส้นมีห้าเส้นมีสี่ช่อง นะครับ นะ อ่านะครับในการบันทึกตัวโน้ตนะครับบางทีเนี่ยเราสามารถบันทึกตัวโน้ตเส้นที่หนึ่งอย่างเช่นเส้นที่หนึ่งนะตัวโดเส้นที่สองตัวเรนะ อ่าคาบเส้นที่หนึ่ง นะครับ โด ระหว่างเส้นหนึ่งกับเส้นสองเนี่ยนะครับ เร คาบเส้นที่สองนะครับ มี ระหว่างเส้นที่สองกับสามนะครับฟานะเดี๋ยวครูจะให้เราดูคลิปนะครับ เพื่อนักเรียนจะได้ เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ แต่สมมติว่าเราเขียนตัวโน้ตหมดแล้วนะครับ ทั้งในทั้งบนเส้นและ ในช่องนี้นะครับเราเขียนหมดแล้วนะ ต่อไปเราเขียนไม่พอนะครับเราก็เขียนเส้นข้างล่างนี้นะครับนี่ไหมเส้นปลาปลาอยู่ก็เรียกว่าเส้นน้อยนะครับสามารถเขียนข้างล่างถ้าเราเขียนตัวโน้ตข้างล่างบรรทัดหน้าเส้นก็เรียกว่าเส้นน้อยนะครับ นี่เส้นน้อยนะครับหรือว่าข้างบนก็ได้ถ้าตัวโน้ตเกินเส้นบรรทัดนะครับก็เขียนในเส้นน้อยนะครับดูตัวอย่างนะครับคลิปตัวอย่าง การ เขียนบรรทัดหน้าเส้นนะครับ
เขียน ตัวโน้ตลงบนบรรทัดห้าเส้นนะครับ แล้วก็ ดูนะครับเปรียบเทียบระหว่างตัวโน้ต สากลกับโน้ตไทยนะครับว่า ตรงกับเสียงอะไรบ้างนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือเสียงโดนะครับ โดนะครับอยู่ที่เส้นน้อยนะครับขีดโดนะครับต่อไปเสียงเร อยู่ใต้เส้นที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเสียงมีครับอยู่ข้างเส้นที่หนึ่ง ไปเสียงฟา อยู่ระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะครับ ต่อไปเสียงซอน อยู่กับเส้นที่สองนะครับ ต่อไปเสียงลานะครับอยู่ระหว่างเส้นที่สองกับเส้นที่สามนะครับ ต่อไปเสียงทีนะครับคาบเส้นที่สามนะครับ ต่อไปเสียงโดนะครับ อยู่เส้น อยู่ระหว่างเส้นที่สามเส้นที่สี่นะครับ นะครับ ข้างบนนี้ก็สามารถที่จะเขียนได้นะครับแต่วันนี้ครูนะครับ เอาแค่เสียงโดนะครับเขียนแค่เสียงโดก่อน ทีนี้เรามานะครับใส่ตัวโน้ตกันนะครับเอาตัวโน้ตไทยนะครับถ้าเสียงโดนะครับ เอาโดนะครับเขียนโดนะครับ นี่นะครับโดต่ำนะครับสัญลักษณ์ของโน้ตไทยนะครับก็ให้ นะครับ จุดไว้ข้างล่างนะครับ ต่อไปนะครับ เสียงเร นะครับ ต่อไปมีการเส้นที่หนึ่ง ต่อไปเสียงฟา นะครับอยู่ ระหว่างเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะครับ ต่อไปเสียงซอนนะครับกับเส้นที่สอง ต่อไปเสียงลาอยู่ระหว่างเส้นที่สองกับเส้นที่สาม ต่อไปเสียง ทีนะครับอยู่คาบเส้นที่สาม ครับต่อไปเสียงโดสูงนะครับ เสียงโดสูง ถ้าเป็นโน้ตไทยก็จะมีจุดข้างบนนะครับ ทีนี้เราก็จะมานะครับ เปรียบเทียบกับ โน้ตสากลนะครับว่าจะตรงกับตัวอะไรนะครับ ตัวโดนะครับ ก็คือ C นะครับ C เรก็ D มีก็ E ฟา นะครับ F ซอน G ลา A T B นะครับโดก็ C นะครับ อันนี้คือการเปรียบเทียบตัวโน้ตนะครับระหว่างไทยกับสากลนะครับโด C เร D มี E ฟา F ซอน G ลา A T B โด C นะครับทีนี้เรามาดูนะครับโน้ตที่อยู่ คาบเส้นมีเสียงอะไรบ้างครับ โน้ตที่อยู่คาบเส้นก็จะมีเสียง มีนะครับเสียงมีคาบเส้น มีคาบเส้นนะครับ เสียงอะไรอีกครับเสียงซอนนะครับกุญแจประจำหลัก กุญแจซอนนะครับก็จะมีเสียงซอนอยู่เล่นทักเล่นที่สองนะครับ ซอน ต่อไปเสียงอะไรอีกครับเสียงทีนะครับ เสียงที นะครับฉะนั้นตัวโน้ตที่อยู่ คาบเส้นนะครับก็จะมีเสียงมี เสียงซอน เสียงทีนะครับ ทีนี้นะครับตัวโน้ตที่อยู่ ระหว่างระหว่างช่องนะครับระหว่างเส้นนะ นะครับ ก็จะมีเสียง เรนะครับระหว่างเส้น มีฟา นะครับแล้วก็มี ลานะครับ ก็มีโดนะครับ นะ
นะครับเมื่อกี้นักเรียนก็ได้เรียนในส่วนของนะครับบรรทัดห้าเส้นแล้วนะนะครับ เดี๋ยวนะครับ เรามาขึ้นในส่วนของกุญแจประจำหลักนะครับเรามาขึ้นในส่วนของกุญแจประจำหลักนะ ในวันนี้นะครับจะให้นักเรียนเรียนกุญแจประจำหลักนะครับก็คือกุญแจซอนนะเพราะว่า นิยมใช้ ในการใส่ตัวโน้ตนะครับนิยมใช้ในกุญแจซอนนะครับ อ่า กุญแจซอนมีหน้าที่กำหนดเสียงตัวโน้ตที่อยู่ในบรรทัดห้าเส้นนะครับเหตุผลที่เรียกว่ากุญแจซอนเพราะว่าการเขียนกุญแจซอนจะเริ่มต้นเขียนตัวหัวกุญแจค่าเส้นที่สองนะครับซึ่ง เป็นเส้นของเสียงซอนอ่านะครับกุญแจซอนเป็นกุญแจประจำหลักที่นิยมใช้กันมากในการบันทึกตัวโน้ตนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราก็ จะได้เรียนรู้ในการเขียนกุญแจซอนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปที่สามครับ